มื้อนี้สิมาเบิ่งเพิ่นเตรียมการเตรียมงาน บวชลูกบวชหลานเพิ่น สงสัยกำลังขนหม้อขนถ้วยขนจานลงจากรถมั้งนี่ เพิ่งไปยืมมานี่ ไปเบิ่งเพิ่นห่อข้าวต้มขนมนำผู้เฒ่าผู้แก่ ไปเบิ่งก่อนมันเฮ็ดจั่งใดกัน โอ้ คนมาซอยงานหลายอยู่เนาะนี่เนาะ นี่สถานที่เพิ่นก็ไถไว้แล้วตัวนี่ นี่เฮือนเพิ่น ซื้อสองว่าซั่น ลูกผู้สิบวชนี่ซื้อสอง ปรับพื้นที่ไว้เฮ็ดกางเต็นท์ละมั่งนี่ กินกลางคืนมั่งนี่ นี่เฮือนเพิ่น นี่เฮือนเพิ่น ไปครับ สิพาไปเบิ่ง โอ้ ห่อข้าวต้มขนมดิ คักขนาดเลย
งานบุญแบบนี้ละ ห่อข้าวต้ม
ห่อข้าวต้มขนม เฮ็ดหลายปานใดล่ะ ส่ำกล้วยหวีหนึ่งนี่บ่ เฮ็ดทั้งข้าวต้มขนมบ่
เฮ็ดทั้งข้าวต้ม เฮ็ดทั้งขนม
โอ้ อันนี้กระต่ายขูดบักพร้าว บ่ซื้อกะทิตัว
บ่ค่ะ ขูดเอา
ขูดเอาเอง
ขูดเอาเอง มันค่อย
เอาบักพร้าวมาแต่ไสล่ะ บักพร้าวแก่ๆ นี่
ต้นมัน
อยู่ไฮ่มาถือ
บ่ อยู่ไฮ่ก็มีบ่ โอ้ เข้าท่าเนาะ เดี๋ยวนี้ลูกหลานสิลืมเบิดเลยเด้นี่ กินแต่กะทิกล่องเนาะ เฮ็ดจังซี่คือสิบ่เป็นแล้วล่ะ
แต่ว่ามันก็แซ่บกว่ากันเด้
แม่นแล้ว ของแท้เนาะ ของสด
มันหอมกว่ากันอยู่เด้
เฮ็ดหลายปานใดล่ะ หลายห่ออยู่บ่ ข้าวต้มขนมนี่
เฮ็ดหลายเติบ
หลายเติบอยู่ พวมสิลงมือตินี่
กำลังสิ
เตรียม กำลังสิลงมือ กำลังสิเตรียม รถขนเต็นท์มาแล้ว ไปเอาเต็นท์มาจากไสน้อนี่ เต็นท์ในหมู่บ้านนี่บ่ โอ้
ถือบักพร้าวกันถ่ายรูปบัดเอาเบิ่ง
โอ้
เฮ็ดจังได๋
เอามาแต่ไสล่ะแม่ใหญ่นี่บักพร้าวนี่
โอ้ย เอามาแต่บ้านนี่ล่ะ หลังบ้านนี่
โอ้ เข้าท่าเนาะ
โอ้ย จะมันเล่าค่ะ
ไสล่ะ ย่างมาเบิ่งในครัวเพิ่นมีหยังแหน่
มันมีหยังอยู่
บ่ทันมีหยังอยู่บ่ ไสล่ะ เปิดเบิ่งแหน่ เฮ็ดอีหยังอันนี้
ต้ม
ต้มบักถั่ว
ต้มในถั่ว
ต้มบักถั่ว
ใส่ข้าวต้ม
ใส่ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
โอ้ โอ้ ว่าแต่เอาบักถั่วสุกไปใส่ ต้องต้มก่อน
ต้มก่อนมันแห้งมันกรอบ ต้องต้มมันจัง เวลาเฮากินมันจังบ่หยำปุดปุด ต้มมันสุกก่อนไปใส่มันจังบ่หยำ
ว่าแต่เขาเอาบักถั่วดิบไปใส่นะ เขาต้มก่อนเนาะ อันนี้บักถั่วแห้งตินี่
ถั่วแห้งเขาขายนำตลาดนะ มันหลายเดือนหลายเป็นปีพุ้นเนาะ
เออ ก็ต้องมาต้มให้มันสุกก่อนเนาะ
ต้มมันสุกก่อนค่อยไปห่อ
เดี๋ยวไปเบิ่งเขากางเต็นท์
ข้าวต้มเขาสุกแล้ว เวลาเขากิน ถั่วยังบ่สุก หยำปุดปุด อันเนี้ยเขาต้ม
มันก็คือข้าวต้ม
มันจะสุก
มันก็คือของดิบเนาะ
มันเป็นสุกพร้อมกัน
เด็กน้อยลูกหลานซอยกัน เอาเต็นท์กางเต็นท์ โต๊ะเก้าอี้เพิ่นบ่ได้เอายืมมาบ่โต๊ะเก้าอี้เพิ่นบ่ได้ยืมบ่
ลืมบ่ทันมา
อ๋อบ่ทันมาบ่ทันถึง
เต็มมาก่อน
เอาเต็นท์มาก่อน หลายโต๊ะปานใดหลายเก้าอี้ปานใดเนาะนี่ บ่ยากดอกคันมีคนซอยเฮ็ดเนาะ
หลายคนอยู่
หลายคนคนละไม้คนละมือหมอใดบวชหมอนี่บ่ หมอเบอร์14นี่บ่
แม่น
โอ้ชื่อสองชื่อจริงเพิ่นชื่อหยังก่อ
ห่วยผู้ใดดอกพง
ก็ลืมชื่อแล้วลืมชื่อ
ผู้ใดพงศกรผู้ใดพงศธร บักสอง พงศกรบ่
โอ้พงศกรเนี่ยนามสกุลหยัง
จันทวี
อ๋อนายพงศกรจันทวี
เกือบลืมว่า
เป็นผู้บวชติ พงศกรจันทวีเป็นผู้บวช
พงศธร จันทวี
โอ้ พงศธรบ่นี่
ผู้นี้พงศกรนี่พงศธรจ้ะนี่
พงศธร
โอ้พงศธร คือใกล้เคียงกันเนาะ
พงศธรพงศกร
เออ โอ้ผู้พุ่นบ่ผู้ผมยาวเสือสมมันบ่ โอ้ ซื้อใกล้ใกล้เคียงกันเนาะ ซื้อสองแม่นบ่ซื้อสองติ ลูกคนที่สองติ
ชื่อเด่นชื่อสอง
12
โอ้แฝดตินี่
แฝดนั่นผู้หนึงแฝดน่ะผมยาวแฝดน่ะผมสั้น
ห่วย โอ้ ว่าแต่ลูกหนึ่งลูกสอง
เกิดก่อนหนึ่งผู้ที่สองผู้สอง
เออ
ไว้ละหนึ่งสอง
โอ้ข่อยก็ว่าตั้งแต่ซื้อสองซื้อหนึ่งเนาะ โอ้พุ่นมาพร้อมกัน
มาพร้อมกันก็เลยเป็นหนึ่งสอง
ก็เลยเอิ้นหนึ่งเอิ้นสอง
แดงใส
โอ้ยความสิหัวน่ะ ปลานิลนี่คือหลายแต่เอาไปเขื่อนบ่
เขื่อนครับ
เขาขายโลจักบาทละ28หรือเท่าไหร่อะ
ส่ง60อยู่หรอมั้ง
ปลาเกตเขาบ่หรือปลาตกเกตเนาะนี่ เคยไปถามเขาเขาบอกว่าตกเกตโล26 บาทว่าซั่น จูเขื่อนลำแชะนี่เองเนาะ เตรียมงานกำลังเตรียมงาน
บอกเขาเต้นมาอยู่
ล่างไว้มือนี่ล่างไว้ดิไหม
ครับพี่ ครับผม
โอ้ทอดเบิ้ลนี่บ่แม่นน้อยๆเด้นี่เนาะ ว่าแต่สิหนึ่ง
บ่หนึ่งดอก
อย่าไปหนึ่ง
อืม
มันหลายเมนูมันก็เฮ็ดยาก
เออแม่น
ยากคนเฮ็ด
ยากผู้เฮ็ดเนาะ ผู้กินบ่อึดแล้ว
รถขั้นแรกนะ
ผู้กินบ่อึดแต่คนเฮ็ดบ่มี เป็นมือรับมีดบ่เจ้า
โอ้ยมันมือสำรองดอกนี่
มือสำรอง
เออแก้ปัญหาไป
แก้ปัญหาไป
อืม มันน้ำสิไหลมาเด้
ผู้ลับมีดเป็นก็ คืออยู่คันบ่เป็นก็บ่เข้า เขาว่าคนย้านเมียนี่ลับมีดบ่คมติ
บ่แม่นดอก
เขาบอกไปซั่นล่ะเนาะ
บ่แม่น บ่ใช่
อันบ่เกี่ยวกันดอกเนาะ
เออ คือเอาแน่ๆ เนาะ
คมบ่คมมันบ่เกี่ยวกันกับย้านเมียบ่
เอาแน่ๆ เอาแน่ๆ คือใจบ่นิ่ง ใจบ่หนัก
แม่น
โอ้ย ดูถูกแต่ว่า
โอ้ย จะบอกมันเลี้ยวปานนั้น หาเขียงมา เนี่ย เอา เฮ้ย เอาเขียงมา บ่ เฮ้ย มาแอบมา กระจกเขามีบ่วะ ที่ทำให้ ที่ทำใหม่ เรียกไปเออ แกเอาปิดตรงนั้นใช่ไหม
บอกแล้วให้เรียกเอา ว่าจะไปเอามาหรือ
อ๋อ
มันนั่นน่ะ มันหัก
บ่เคยเห็นเพิ่นเฮ็ดข้าวต้มผัดจักเทื่อ
ข้าวต้มโก้ม
ข้าวต้มโก้ม
ต้มมัด อย่าไปว่าข้าวต้มโก้ม
ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
โอ้ แต่ข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
โอ้ เฮ็ดแบบนี้ เอาถั่วใส่
เอาถั่วใส่ ปั้นน้ำกะทิใส่ บ่ใส่กะทิเด้ เขาใส่แต่เกลือ เขาก็ห่อเลย
บ่แซ่บตัวนั้นน่ะ
มันบ่แซ่บเนาะ คันบ่ใส่กะทิมันบ่แซ่บ อันนี้ก็ข้าวสารเหนียว
ข้าวสารเหนียว
ถั่วนี่ก็ไปต้ม แล้วน้ำตาลมาคนใส่
น้ำตาล ใส่เกลือ
มันเอาไปห่อ ห่อดิบๆ นี่ละ ห่อดิบๆ ค่อยเอาไปต้ม กล้วยนั่น กล้วยปอกไว้แล้ว เรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว สองอัน เพิ่นก็สิเอาเชือกขึงบ่บาดนี้ เชือกขึง ตอกหลักขึง เนาะ ล้มแน่นอนเลยคันบ่ขึง
กันอันใหม่นั่น
มันจริงหน้าป่ะ
เออ
เอ้า
เอาไปบอกป้าทุเรียนคุณพ่อยังไงวะ
เอาผู้ใหญ่เราถือเขาไปนั่งดู
บ่เอาเงินจะเอาค่าน้ำมันคือว่าหมอ
พิธีก่อนเด้อพิธีก่อนเลย
อันผู้คนนั้นบ่ทันเอาออกจากโควิดบ่เฮ้ย
หมอว่าได้สร้างอยู่
โอ้ย
บ่ทันได้สร้าง
หมอปลอมคือบ่สร้างเอี่ยมาทำงานนำเนาะ
ก็ล้างถ้วยแล้วกันว่าซั่น
โอ้ย ติดคือเขานี่มันก็พอติดอยู่ได้หลาย2,000
อันม้วนนี่ม้วนห่อแล้ว
นั่งบ่ได้นะค่ะบ่มีโต
เอาตอกมัด ผู้ลางคนเพิ่นเอายางมัดเด้
ยางมัดบ่ได้ต้นขม
ฮะ
มันขม
มันขมติ
อืม
เห็นเขา
ขมบางข้องยางนั่นแหละขมเลยแหละ
มันเชื้อโรคมันออกเนาะมันผิดธรรมชาติเนาะมันผิดธรรมชาติ
มันผิดธรรมชาติ
นี่แหละใส่ตอกนี่แหละงามดี ขั้นตอนต่อไป
ยายว่าสิห่อข้าวต้มยายก็ไปตัดใบใหม่มาเฮ็ดตอกเลยจักตอกเลย
ตักตอกเป็นดิ
โอ้ยก็เป็นแหละเนาะ
ผมจักบ่เป็นได้ตอก
เทียมมาไว้เขาแกง
เอากล้วยมาใส่ก่อน เอามันเปียกเปียกนอนน้ำกะทินี่
เออเปียกกะทิ
เปียกน้ำกะทิ
เออคันเฮาล้างเขากะทิมันบ่เข้าในเขาก็ต้องเขาสะอาดสะอาดบ่ต้องล้าง เพราะว่าให้กะทิมันกลืนกินกับเขาไปเลย
เนี่ยเฮ็ดแบบนี้ล่ะเฮ็ดแนวนี้ล่ะนี่พับจังซั่นติ พับตองพับขึ้นมาแบบนี้ วางไว้ถ่าอีกอันนึง
ถ่าอีกอันนึงก็มัดด้วยกันน่ะ
โอ้นี่แหละเขาเอิ้นว่า ไม่มีวันที่เราจะพรากจากกัน
เออ
ก็คือข้าวต้มนี่ล่ะ
เออ เพราะว่าเราเป็นคู่กันแล้ว
นั่นล่ะเฮ็ดอีกอันหนึงบาดเอามาใส่
แต่เดี๋ยวมันไปแล้วบอกอีมันจะเอารถพ่วงไป
ไปแล้วไป
โอ้ยลืมบอกเราอีกมานั่ง
มัดแล้วเอามาประกบกันบาดกบใส่กันกบใส่กันเอาตอกมัดบาดนี้
เวลาเมียนมันสิวิ่งนั่น
เขาก็บ่ยากของเขาดอก เขาก็กิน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  เขาก็แล้วของเขา
คันมีคนมาเฮ็ดก็ไคติ มันสิเมาเบิดแต่ติ
บ่เมา บ่เมา เด็กน้อยมื้อนี้กินแล้วมันเฮ็ดแล้วมันจังคันกิน
เออ
แล้วมันก็พากันย่างหัวย่าง
เมา หาง บ่มีผู้ม้างแล้วบาดนี้
เมาก็บอกมัน
บ่มีผู้รื้อ
เฮ็ดแล้วก็เด้อ บ่จะกินที่เมาปานใดก็ จังแล้วบ่ คือว่างานพ่อใหญ่พ่อใหญ่
งามงาม งาม ถ้าต้มอย่างเดียวบาด สำหรับการเตรียมงานเตรียมการงานบวชน้องสองก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อน รอบต่อไปก็เป็นการโกนหัวบาดนี้ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ สวัสดีครับ